นี้มาฮะ อ่ะข้อแปดเลย จากรูปเนี่ยจงหาความจุของอากาศภายในอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งอืมคืออาคารมันเป็นรูป สี่เหลี่ยมคางหมู ใช่ป่าวะเนี่ยคือหลังคาเป็นหน้าจั่วแล้วก็ข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ ซึ่งยาวแปดสิบเซนอ่ะโจทย์วาดรูปให้แล้วด้วยแปดสิบเซนกว้างสี่สิบสองสูงตามนี้นะฮะ ให้หาความจุของอากาศภายในทำได้ไหม อ่าว่ามาทำยังไงครับผม
ก็ ต้องหาพื้นที่ของ อืม เขาเรียกว่าพื้นที่สามเหลี่ยมด้านบนก่อนนะครับของฐาน
เย่ได้ สามเหลี่ยมนี้สูงเท่าไหร่ฮะ
สามเหลี่ยมนี้สูง เอ่อสิบห้านะครับเพราะว่าผมดูเลขไม่ออก
ใช่สิบห้า
มันมันเบลอ
เออพี่ก็ดูไม่ออก <laughs> มันเล็ก <laughs> เดี๋ยวพี่ซูมดิเออมันเบลอร์จริงเนี่ยสามสิบแปดนะเดาว่าสิบห้านะฮะ
ก็แล้วก็เจ็ดสิบสอง น่าใช้เป็น เอ่อ I นะคูณสามใช่ไหม คูณสามส่วนสี่คูณสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องรู้สามส่วนสี่ น้องมันเรารู้ฐานสี่สิบสอง
แล้วหนึ่งผม ผมใช้หกแล้วโอเคเส้นสองคูณสี่สองคูณสิบห้า
เย่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่สิบสองคูณสิบห้าอ่ะนี่คือของสามเหลี่ยมแล้วก็บวกด้วยสี่เหลี่ยมคือเท่าไหร่ครับ จบไหม อันนี้เรียกว่าพื้นที่ฐานเนาะ อ่ะคิดเลขมาก่อนได้เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะคูณสิบห้า สองหนึ่งคูณสิบห้าเป็นสามร้อยสิบห้าทดไว้ในใจก่อน ยี่สิบสาม คูณสี่สอง บวกด้วยสามร้อยสิบห้าเมื่อกี้เป็น หนึ่งสองแปดหนึ่งตรงกันไหม
ครับ
นะฮะ เสร็จแล้วก็ให้หา ปริมาตรถูกป่ะเพราะนั้นปริมาตรก็เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณสูงหรือว่าความหนาหรือความลึกแล้วแต่จะเรียกหนึ่งสองแปดหนึ่งนะคูณเท่าไหร่แปดสิบเมตรถูกไหม อ่าเขียนก่อนว่าเป็นตารางเมตรนะครับ คูณแปดสิบเลย โอ้โหเยอะเชียวแสน หนึ่งศูนย์สองสี่แปดศูนย์ลูกบาศก์เมตรครับผม ตอบข้อ เห็นไหมเห็นยัง ตอบข้อ ข้อสี่เนาะ